สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny ดองเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป และช่องของเราเนี่ยก็จะแบ่งราศีโดยยึดหลักตามแบบตะวันตกนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆเคยใช้หลักการแบ่งราศีแบบไทยมาก่อนแล้วรู้สึกว่าก็ตรงดีเนี่ยก็ขอให้ยึดแบบเดิมไปได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย ดวงชะตาชาวราศีกุมในเดือนนี้คุณจะมีความคิดมากเกิดขึ้นมานะซึ่งมันจะเกิดจากความที่คุณนะมีความซีเรียสจริงจังของตัวคุณเองอะที่จะตั้งใจทำอะไรบางอย่างนะครับ หรืออาจจะมีสถานการณ์หรือบุคคลที่เข้ามากดดันคุณให้คุณต้องมีความจริงจังในชีวิตในตอนนี้อยู่ก็ได้นะ แล้วที่คุณต้องมาเครียดอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าคุณนะมีความมุ่งหวังตั้งใจถึงความมั่นคงที่ดีในชีวิตทั้งเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีของตัวคุณเองรวมไปถึงการอยากที่จะมอบความสุขสมบูรณ์ที่ดีให้กับคนรอบข้างแม้แต่คนในครอบครัวของคุณก็ตามนะ ที่ผ่านมาคุณได้มีการเดินหน้าไปทำบางสิ่งบางอย่างกับกลุ่มคนสังคมต่างๆหรืออาจจะเดินเรื่องสมัครงานตามหน่วยงานต่างๆอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกมองตัดสินใจอยู่นะ ซึ่งคุณอาจจะตัดสินใจเลือกไปแล้วหรือว่ายังไม่เลือกก็ได้นะครับเนี่ย แล้วถึงแม้ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจไปแล้วอ่ะแต่บางทีพอคุณได้ทำกับมันไปสักพักแล้วเนี่ยคุณอาจจะพบว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจคุณหวังแล้วก็ต้องการมากสักเท่าไหร่นะดูมันจะไม่ตอบสนองความต้องการของคุณได้อะ มันก็เลยทำให้คุณมีความลังเลไม่แน่ใจบางอย่างในชีวิตขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ ทั้งๆที่คนรอบตัวสังคมรอบข้างของคุณน่ะก็มีการพูดคุยติดต่อประสานงานกันเป็นอย่างดี ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นในแง่บวกนะครับว่าแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรขัดใจคุณอยู่ก็ตามอ่ะแต่ก็ถือว่าสถานการณ์ต่างๆมันสามารถพัฒนาเดินหน้าไปได้อยู่ แล้วก็จะแก้ไขไปทางที่ดีขึ้นด้วยนะ หรือถ้าหากว่าที่เก่าๆมันไม่ไหวจริงๆน่ะก็จะมีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามาสู่ตัวคุณเช่นกันนะ มันทำให้คุณเห็นถึงเป้าหมายความหวังดีๆในอนาคตข้างหน้า อืมหากจะมองในเรื่องความรักเนี่ยก็จะมีใครบางคนเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับแต่ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครมากนักนะเพราะอยากที่จะใช้ชีวิตทำเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้ก่อนมากกว่าความรักในตอนนี้ครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ The Star นะ ก็ถือว่าคุณนะเห็นความหวังเห็นช่องทางดีๆในงานที่ทำอยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นไพ่ Hanged Man นะช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจทางด้านการงานไปก่อนนะคุณก็ต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกบางอย่างลงไปในใจอ่ะ ต้องอดทนรอในความหวังอนาคตข้างหน้าที่ดีอยู่ แล้วก็ไพ่ Judgment เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับว่ามันจะมีโอกาสทางด้านการรื้อฟื้นพลิกฟื้นสิ่งต่างๆทางด้านการงานนะให้มันดีขึ้นได้นะครับ คุณก็อดทนรอในสิ่งต่างๆอย่างเงียบๆคนเดียวนะคุณก็มองอย่างเข้าใจกับสถานการณ์ต่างๆเป็นอย่างดีอ่ะตอนนี้มันยังเดินหน้าไม่ได้เต็มที่คุณก็รอไปก่อน หรืออีกแง่หนึ่งในทางกลับกันนะอย่างที่บอกว่าหากมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆและคุณไม่พอใจอ่ะและคุณต้องอดทนกับมันมานานเนี่ย มันกำลังมีแนวโน้มหนทางดีๆที่จะเปิดโอกาสให้คุณนะได้ปลดปล่อยตัวเองจากตรงจุดนี้นะได้เดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้นะ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องความรู้สึกอ่อนไหวการที่มีจิตใจที่คิดนู่นคิดนี่กังวลมากเกินไปนะครับ ซึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณนะดูแลใส่ใจตัวเองในจุดนี้นะว่าควรจะทำใจให้หนักแน่นมั่นคงมากกว่านี้ อย่าปล่อยใจให้มันไหลไปกับอะไรที่มันเข้ามากระทบความรู้สึกแล้วก็คิดนู่นคิดนี่มากเกินไปนะครับ บางทีการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะมันก็มีหนทางช่องทางดีๆที่มันจะเดินหน้าไปได้ต่ออ่ะ แล้วถ้าหากว่ามันจะมีปัญหาอะไรมากๆเนี่ย หากคุณตั้งสติแล้วก็มีความมั่นคงในจิตใจจริงๆอ่ะ คิดทบทวนในเรื่องราวต่างๆอ่ะบางทีคุณอาจจะพบเจอกับคำตอบทางออกที่ดีที่ง่ายๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยใบแรกเป็นไพ่พระนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่โดดเด่นหวือหวามากเกินไปทางด้านการเงินนะ คุณอาจจะต้องมีความสันโดษสำรวมในการใช้ชีวิตทางการเงินสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วไพ่ Temperance เนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องพยายามหมุนเงินควบคุมจัดการทางด้านการเงินให้ดีสักหน่อยหนึ่งอ่ะ อีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะมีกฎระเบียบบังคับบางอย่างอ่ะที่บังคับให้คุณต้องมีการเดินหน้าเพื่อดำเนินการทางด้านการเงินในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไพ่สองถ้วยอ่ะก็ถือว่าคุณยังมีแนวโน้มที่ดีว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับคุณนะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยช่วยเหลือ support สิ่งต่างๆด้านการเงินให้กับคุณนะแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าอ่ะการเงินของคุณเนี่ยมันก็ยังคงมีความมั่นคงดีอยู่ อาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยอ่ะแต่คุณก็ควบคุมแก้ไขกับมันไปได้นะ ชีวิตของคุณมันก็ไม่น่ามีปัญหาเดือดร้อนอะไรมากอ่ะหรือไม่แน่บางทีนะคุณอาจจะมีเรื่องให้จัดการกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับคนที่บ้านคนรักคู่ครองคุณที่อยู่ด้วยกันก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงการฝึกฝนฝึกปรือรายวันนะหากมองในเรื่องการเงินมันน่าจะเป็นการให้คุณนะ วางแผนจัดการการเงินในทุกๆวันให้มันดีเข้าไว้อะอย่าประมาททางการเงินแล้วก็ใช้เงินแบบไม่ได้คิดอะไรเลยอะ ถ้าเป็นไปได้อะคุณก็ต้องวางแผนวางตารางการใช้เงินให้ดีๆอะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้มันละเอียดไว้สักนิดหนึ่งนะควบคุมการใช้จ่ายในแต่ละวันไว้ให้ดีนะครับแล้วคุณน่าจะผ่านสถานการณ์ทางด้านการเงินที่มีไปได้ในตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดที่มีคนคุยเนี่ยก็อาจจะมีสัญญาณบางอย่างมาเตือนให้คุณนะต้องใช้ความอดทนในเรื่องราวความรักไว้สักนิดหนึ่งนะ เนี่ยไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะ อาจจะมีสิ่งที่คุณไม่ค่อยชอบใจทางด้านความรักเกิดขึ้นมาแต่คุณก็ไม่สามารถแสดงออกหรือว่าทำอะไรกับมันได้นะครับ ต้องเก็บข่มความรู้สึกตัวเองเอาไว้ก่อน ไพ่แปดถ้วยกับไพ่ Tower มันจะโดดเด่นมากเลยว่าคุณกับคู่เนี่ยจะต้องมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันในช่วงนี้นะ ซึ่งมันน่าจะเป็นภาระความจำเป็นบางอย่างที่คุณต้องยึดถือยึดมั่นตรงจุดนี้เอาไว้อะต้องไปทำกับสิ่งนั้น แต่อีกแง่หนึ่งก็คือมันก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าความรักของคุณเนี่ยแม้จะอยู่ห่างไกลกันนะแต่ก็ยังสามารถรักษาความรักที่ดีเอาไว้ในใจให้มันมั่นคงกันได้ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็มาย้ำเตือนในเรื่องความถูกต้องความน่าเชื่อถือต่างๆนะแสดงว่าความรักของคุณเนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ หากว่าต้องมีเรื่องให้เดินหน้าไปทำนู่นทำนี่กันนะก็ขอให้ไว้วางใจตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ย ดูมันอาจจะนิ่งๆเหนื่อยๆนะซึ่งเกิดจากการตัดสินใจของคุณเองอะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรักเข้ามานะครับแต่เหมือนกับว่า คุณจะมองแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องความเป็นอยู่ฐานะทางการงานการเงินมากกว่าไพ่คิงเหรียญกับไพ่แปดเหรียญนะคุณจะเน้นทำงานหนักในช่วงนี้นะครับไม่มีเวลามาใส่ใจดูแลเรื่องความรักสักเท่าไหร่อะ หากมีความรักเข้ามาเนี่ยไพ่หกดาวแปลว่าคุณก็จะไม่อยู่กับตรงจุดนี้นะคุณเลือกที่จะเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปไปในทางเส้นทางของคุณมากกว่านะครับ แล้วก็ไพ่หกถ้วยเนี่ยบางทีคุณอาจจะยังคงติดกับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นได้อะทั้งเรื่องบาดแผลในใจในอดีตทางด้านความรักเก่าๆหรือแม้แต่การที่คุณยังติดอยู่กับวิถีชีวิตเดิมๆของคุณนะ ที่ยังไม่อยากที่จะมีชีวิตคู่ในตอนนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาแต่ว่าเป็นความรักที่ต่างวัยกันนะ มันเลยทำให้คุณยังไม่อยากจะสนใจกับความรักในช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่ใจคุณต้องการนะครับ คุณอาจจะไม่ค่อยชอบความรักในรูปแบบนี้ไงรักที่ต่างวัยอะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงกฎแรงดึงดูดนะมันบ่งบอกว่าการวางตัวการทำตัวของคุณนะมันก็จะนำพาสิ่งต่างๆเข้าสู่ชีวิตของคุณตามที่คุณกระทำนะครับ ถ้าหากว่าจริงๆแล้วคุณก็อยากให้มีความรักเข้ามาแต่ว่าคุณอาจจะมุ่งเน้นเดินหน้าทางด้านการงานมากเกินไปอะทำตัวนิ่งๆไม่ค่อยมีความหวือหวาในชีวิตอะ มันก็อาจจะไม่มีอะไรที่มันจะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับ หากคุณต้องการอะไรดีๆเข้ามาคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตเก่าๆของคุณด้วยอะทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เช่นกันนะ หรืออีกแง่มุมหนึ่งก็คือคุณนะอาจจะมุ่งเน้นทางด้านการงานการเงินมากนะเลยดูมีความมั่นคงอ่ะก็อาจจะนำพาให้ใครบางคนที่เข้ามาเพราะว่าเห็นว่าคุณนะสามารถช่วยเหลือ support ทางการเงินให้กับเขาได้ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ย โอเค ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่ครองกันแล้วบ้างนะครับ หน้าไพ่คนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไม่คุณหรือคู่ของคุณน่ะก็จะมีอิสระในการใช้ชีวิตมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะเนี่ยที่จะไปทำสิ่งต่างๆโดยที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็ต้องหยุดนิ่งแล้วก็เฝ้ารอในการมาของความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยในการกลับมาของคนคนนี้นะครับ ไพ่เด็กไม้เท้าเนี่ยบอกว่าตัวคนคนนี้จะมีความมุ่งมั่นในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆอ่ะแล้วก็มีความชัดเจนเด็ดขาดด้วยอ่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าจะยกเลิกตรงจุดนั้นนะครับอยากที่จะทำตามที่ใจตัวเองต้องการนะ แต่ว่ามันก็มีแง่มุมดีๆอยู่นะครับว่าคุณทั้งคู่อ่ะก็ยังคงมองความรักในแง่ดีอยู่อยากจะพัฒนาเดินหน้ากับมันต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความสมบูรณ์แบบนะก็น่าจะเป็นการเตือนคุณนะว่าอย่าไปคาดหวังว่าความรักความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะต้องดีอย่างที่ใจคุณต้องการแล้วก็คาดหวังไว้ซะทั้งหมดนะครับมันอาจจะมีอะไรที่ขัดใจอ่ะเนี่ยต้องมีธุระหน้าที่ที่จะเดินหน้าเดินทางไปทำอะไรสิ่งต่างๆกันนะ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นปกติของชีวิตคนเรานะที่จะต้องไปทำตรงจุดนั้นนะครับ คงไม่มีใครสามารถอยู่กับคู่ของตัวเองเหมือนตัวติดกันตลอดเวลาได้อะอาจจะต้องมีบางเวลาที่ต้องแยกห่างจากกันทำความเข้าใจกับมันแล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขได้นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านสุขภาพกันบ้าง หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยรวมๆผมว่าคุณก็น่าจะมีสุขภาพที่ดีนะ ไม่น่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามาง่ายๆอ่ะคุณก็มีความแข็งแรงดีอยู่ แต่ว่ามันก็มีคำเตือนอยู่อ่ะตรงที่ว่าไพ่ห้าเหรียญนะคุณอาจจะใช้ชีวิตโดยที่ประมาทอ่ะ มีความขาดตกบกพร่องในบางสิ่งบางอย่างอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการหักโหมทุ่มเทมากเกินไปพักผ่อนไม่พอครับ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยก็ยังไหวแข็งแรงดีอยู่นะมันเลยทำให้คุณชะล่าใจเกินไปในตอนนี้นะ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่มันแทรกซ้อนเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าหากว่าคุณวางแผนในการใช้ชีวิตให้มันดีๆทำงานให้เหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอ ปัญหาต่างๆทางสุขภาพก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะพบเจอความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ